สวัสดีครับ พบกับช่องของเราอีกเช่นเคยนะครับผมกับช่วงแบกคิวขึ้นดั้งนะครับก็เป็นการเล่นกันสดๆนะครับแล้วก็สอนกันสดๆนะครับโดยแชมป์ระดับหมู่บ้านนะครับครั้งนี้เล่น ID Fish Stop นะครับหรือปลาหยุดนะครับผม ID 2K นะครับปะทะคนเกาหลี 2K เช่นกันนะครับ ก็ก่อนที่เพื่อนจะรับชมเกมนะฝากเพื่อนกดไลค์ด้วยนะครับกด Subscribe อย่าลืมกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจของเรานะครับถ้าใครอยากสนับสนุนช่องเราได้ก็ได้ที่เบอร์ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับผมโอเคเขามีการเขาเลือกที่จะกระโดดห่าง2นะครับผมก็ทีนี้มันจะมีจุดอ่อนตรงนี้เกิดขึ้นนะฮะตรงนี้ผมคาดว่านะผมน่าจะตีอย่างแรกนี้ก่อน คือปกติเนี่ย พอมีล้อมอย่างเงี้ยผมค่อนข้างจะไม่ค่อยชอบนะถ้าผมจะเข้าสามสาวโอ้ เอ้ยห่าง2หมดเลยจริงๆห่าง2เป็นหมากที่ไวนะแต่ก็มีปัญหานะครับอันนี้เดี๋ยว มันจะมีปัญอาจิตรงนี้อยู่นะครับงั้นผมขอลอกแข็งแรงก่อนละกัน ให้ตัวเราเป็นเซกิโอ้โห อันนี้เขาพยายามเดินแค่กระจุดเดียวนะจริงๆตรงนี้เขาแข็งแรงมากนะครับเวลาที่เราแข็งแรงนะอย่าไปเดินให้ตรงเนี้ยให้ฝ่ายหนึ่งเข้ามาบุกดีกว่าแล้วก็ค่อยโจมตีดีกว่าตรงนี้เราอาจจะรักษาได้พื้นที่มา1 2 3 4 5 6 7นะฮะ7นะเป็น21แต้มนะครับเราอาจจะกระโดดอะไรเงี้ยน่าจะใหญ่กว่านะครับอันนี้ผมน่าจะ ล้อมกระโดดล้อมตรงนี้นะครับผมโอเค ตรงนี้มันมีอจิอยู่นะฮะการที่อะไรที่มันใหญ่มักจะมีปัญหานะครับผมเพื่อนๆจำไว้เลยฮะอย่างเช่นอย่างเงี้ยเขาเข้ามาบุกเนี่ยเราไม่ต้องทำอะไรเลยครับ1เราอยากจะล้อมไหมนะครับหรืออยากจะกระแทกปิดไม่ให้เขาได้พื้นที่มาเนี่ยเราเป็นฝ่ายตัดสินใจนะฮะ ในลักษณะนี้หรอผมคาดว่าถ้าปุ๊บแล้วเขากระโดดออกมาผมก็ยังโจมตีได้ต่อใช่ไหมเพราะว่าเขายังไม่สามารถอยู่เหนือผมได้งั้นผมก็อาจจะ ไม่เขามีฐานก่อนนะครับ เขาอาจจะกระโดดขึ้นมานะฮะกระโดดขึ้นมาอย่างนี้โอเคกระโดดขึ้นมาแบบนี้แหละ โอเคตรงนี้เขาเป็นอ่อนแอนะครับผมอาจจะทิ้งไว้ก่อนนะครับผมอาจจะมายืนแบบนี้ก่อน อย่างนี้นะฮะอ๋อลืมส่องเป็นธรรมเนียมนะครับอ๋อเขาก็ใกล้จะขึ้น 1K นะครับผม อันนี้ผมจะทิ้งให้เขาเป็นปัญหาไหม อ่อนแอนะครับเดี๋ยวเขาก็จะมาช่วยผมเองนะครับตรงนี้มีปัญหาเรื่องของการเข้าตรงนี้อยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นเรารักษาด้านนี้ดีกว่าครับผม จะเป็นอะไรคอมโบนะถ้าเขาอยากตีผมว่าเขาตีเลยดีกว่าแต่ว่าตรงนี้เขามีปัญหาของเขาอยู่นะครับ ผมว่านะเขาน่าจะไม่ชอบนะ ตรงนี้ผมอาจจะต้องขยายละ สเกลนะครับผมเรามีตรงนี้ออกมาเขามีตรงนี้ขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นเราอาจจะต้อง ขยายด้านหน้าปัดตรงนี้นะครับ โอ้กระแทกใช่ไหมผมต่อตั้งขึ้นก่อนแล้วกันเนาะ เห็นไหมเขาบุก ทีเนี้ยนะครับผมเราปิดตรงเนี้ยแล้วตรงนี้เราอ่อนแออยู่นะครับทีนี้ผมอาจจะเลือกช่วยแบบนี้แทนนะฮะ ตรงนี้เขาจะมีปัญหานะครับผมสามารถเล่นเม็ดนี้ได้นะ คือการกระแทกเนี่ยปกติแล้วนะเม็ดอย่างเงี้ยเราอาจจะรับอย่างนี้นะครับเพื่ออะไรปัญหานะครับโอ้ เขาก็เหมือนจะพยายามจะสร้างรอดเนาะ โอเคก็คือตรงนี้ผมให้รอดอยู่แล้วนะครับไม่ได้คิดจะกินอยู่แล้ว โอเคอันนี้ผมให้รอดแล้ว ครับผมอันนี้อาจจะเล่นอาเชียมก่อนแต่ว่าผมทำให้ก้อนนี้แข็งแรงและช่วยกันนะครับ จะสังเกตไหมว่าตรงเนี้ยจริงๆแล้วอุ้ยเดี๋ยวตรงนั้นเป็นเซนเต้หรือเปล่าถ้าเราเล่นตรงนี้ปุ๊บ อาจจะนะ ไม่แน่ใจนะครับว่าตรงนี้เราฆ่าได้ไหม นะครับไม่รู้ว่าเป็นเซนเต้ไหมถ้าเราเล่นตรงนี้ปุ๊บเขาปิดเขารับก่อนนะครับ ถ้าเขารับอย่างนี้ออกมาข้างในมุมยิ่งมีปัญหาใหญ่เลย <laughs> ฮะ อันนี้เขาอาจจะนั่นผมก็คงรักษาเป็นเซนเต้ตรงนี้ก่อน อาจจะเบียดก่อนก็คือตรงนี้เขาปิดตรงนี้แล้วเราผมก็ไม่ใช้แล้วนะครับ แต่ประเด็นคือตรงเนี้ยผมอาจจะต้องดูว่าตรงเนี้ยผมเป็นเซนเต้หรือเปล่าด้วยนะฮะ เพราะว่าผมอาจจะต้องรับด้วยหรือเปล่าอันนี้ต้องดูอีกทีหนึ่งนะครับ อะไรจุดสำคัญคือเซนเต้ตรงนี้ผมก็จะทิ้งเป็นปัญหาก่อนนะครับตรงนี้เขามีพื้นที่สเกลนะฮะดูเหมือนจะใหญ่นะแต่เดี๋ยวผมบุกได้นะครับเพราะว่าพื้นที่อย่างเงี้ยมันน่าจะบุกได้อยู่แล้ว อันนี้ผมขอลองตรงนี้ก่อนละกันนะ สเกลเพราะว่าตรงนี้ผมรู้สึกว่า ผมน่าจะโดนตัดได้นะฮะ โอเคงั้นผมเล่นตรงนี้ก่อน พยายามเดินให้เป็นเซนเต้นะครับอันนี้คือจุดสำคัญอันนี้ผมน่าจะกินไม่ได้ละปุ๊บปุ๊บตัดชึบน่าจะไม่ได้ละเพราะว่าตรงนี้น่าจะเล่นนั้น นะครับ โอเคอันนี้ผมน่าจะขอเล่นตรงนี้ก่อนผมเอาตรงนี้ก่อนให้ลดพื้นที่เขาไปส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็ ป้องกันแผลตัดผมนะครับอันนี้คือสิ่งที่ผมต้องการนะ ตรงนี้เขาก็จะได้มาละเต็มๆเลยนะครับตรงนี้พื้นที่ตรงนี้เต็มๆเลยทีนี้ผมคงต้องบุกละ จริงๆปัญหาคือผมบุกตรงไหนเอ้ยอันนี้ก็โอเคนะ โอเคปิดตรงนี้เขาเลือกที่จะใหญ่อ่ะจริงๆแล้วอ่ะหลายคนนะครับที่เป็นคิวนะครับมักชอบอะไรที่มันใหญ่ๆนะ <laughs> แต่จริงๆแล้วอ่ะนะ ไอสิ่งที่มันใหญ่มักจะมีปัญหานะครับผมอันนี้เพื่อนๆจำเป็นต้องปรับ mindset นะฮะ เล็กๆแต่มั่นคงดีกว่าใหญ่ๆแล้วมีปัญหานะครับผมอันนี้เราต้องปรับ mindset กันนิดนึงนะครับ โอเคนี่ผมน่าคิดว่าผมน่าจะรอดแล้วผมขอทิมก่อนนะครับ ทิมให้เป็นปัญหาเห็นไหมมีแผลตัดนะฮะผมเล่นตรงนี้ แล้วผมก็เล่นไปนี้นะครับแทนที่ผมจะ ไปเดินแบบอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแบบเข้ามุมอะไรอย่างเงี้ยแล้วปล่อยเขาอย่างเงี้ยหนึ่งคือโอเคผมรอดก็จริงแต่ปัญหาผมหายไปนะฮะ ปัญหาผมหายไป โอเค ไอ้ปัญหาของอีกฝ่ายหนึ่งหายไปเพราะฉะนั้นผมเล่นโอ้เขาจะฆ่าผมเลยถ้าผมเล่นนี่ ปึ๊บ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 โอเคผมตายนะเพราะผมต้องเล่นนี่นะครับ <laughs> อย่าไปเล่นผิดนะเล่นผิดนี้ถือกระตายได้เลยนะครับอันนี้เราเล่นตรงนี้ได้นะฮะ ถ้าเราเล่นนี่เขาก็จะปิดถูกไหมใช่ไหมถ้าผมเล่นต่อลง ถ้าผมต่อลงชึบปึ๊บโอเคผมก็รอดอยู่เหมือนเดิม แล้วก็รอดในพื้นที่ที่ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมด้วยนะครับแทนที่ เพราะว่าถ้าผมรับแบบอย่างเงี้ยโอเครอดก็จริงนะครับแต่นี่ก็เป็นเซนเต้นะครับสุดท้ายผมเหลือแค่3แต้มนะฮะ แต่ถ้าเป็นอย่างนี้มาผมจะเหลือ1 2 3 4 5ห่างกัน2แต้มนะครับ ประมาณ6ด้วยซ้ำเพราะว่าเขาจะต้องตรงนี้ด้วยซ้ำนะฮะ อันนี้จะเป็นเซนเต้ผมแล้วทีนี้ปัญหาเขาคือมีแผลตัดนะครับ2แผลเลยเห็นไหม นะครับแต่ว่าผมคิดว่าเขาน่าจะปิดแผลตัดไม่มากกว่านะ ถ้าเขาปิดแผลตัดนี้นะครับผมก็จะเล่นอย่างนี้นะครับประมาณนี้นะเพราะว่า ผมเอารักษาตัวเองก่อนโอ้ตรงนี้เหรอเซนเต้เหรอ เซนเต้นะครับงั้นผมขอต้องรับก่อนนะครับ ทีนี้ถ้าเขาอยากจะเห็นไหมเขาปิดแผลตัดตรงนี้นะ ชึบชึบเอ้ยผมว่านะ มันมีปัญหาอยู่นะครับตรงบริเวณแถวๆนี้นะ เดี๋ยวผมขอ บุกก่อนว่าเฮ้ยให้หรือเปล่านะ แอบตัดแอบมอง แล้วก็เล่นแบบนี้ เขาเหมือนเล่นถอยธรรมดา โอเค ทีนี้ผมจะเล็งเรื่องแผลตัดเห็นไหมครับผมสามารถที่จะตัดตรงนี้เป็นเซนเต้แล้วตัดตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ก็คืนได้ด้วยนะ แต่เขาน่าจะปิดก่อนแหละนะครับ ถ้าเขาปิดผมน่าจะสไลด์ออกมาโอ้ ตัวนี้ผมไม่ตั้งใจที่จะเล่นอยู่แล้วนะ งั้นผมขอ ตัดเลยนะฮะ น่าจะตายแล้วมั้งสีดำถ้าเขาช่วยก้อนนี้นะตรงนี้จะตายถ้าเขาช่วยตรงนี้ตรงนี้จะตายนะฮะ เห็นไหมผมอ่ะไม่ได้ต้องการที่จะเอานี้มานี้ออกมาแต่ว่าใช้ปัญหาของแผลตัดเฉยๆจริงๆเขาควรจะต้องตัดก่อนมั้งแต่ว่าเขาเหมือนโลภเนาะ โลภแบบว่า เนี่ยปิดแผลตัดตรงเนี้ยออกมาก็พอแล้วนะฮะแล้วผมก็ น่าจะ ทิ่มอย่างนี้เรื่อยๆนะฮะ แบบนี้นะครับแล้วก็น่าจะตัดตำแหน่งนี้นะครับประมาณนี้เนาะ ก็ไม่ชัวร์ว่าอันไหนดีกว่านะครับอันนี้เขาน่าจะขาย1เม็ดหรือเปล่านะ ขาย1เม็ดหรือเปล่านะขาย1เม็ดหรือเปล่านะ อาจจะเป็นไปได้นะที่เขาจะขาย1เม็ด ชิป เชื่อม เป็นไปได้ที่เขาจะขาย1เม็ดนะฮะ ก็ตรงนี้มันเป็นพื้นที่เขาตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับผมอันนี้ไม่ได้ซีเรียสเลยถ้าเขาปุ๊บออกมาผมจะเล่น ลองทิมตรงนี้ก่อนนะครับโอ้เอาจริงดิเฮ้ยเขาไม่ขายเหรอ ทำไมอ่ะ วากาต้านะเนอะ ชึบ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  เฮ้ยผมว่าผมอ่านไม่พลาดนะ เขาคิดว่าถ้าผมเล่นนี่ใช่ไหมเขาเชื่อมเล่นนี่เขาจะตัดตกกินตรงนี้ได้ใช่ไหมจริงๆ เขาคิดผิดนะ ผมสามารถต่อออกมาตรงเนี้ยตึ๊บจึ๊บจึ๊บออกมาเนี่ยแล้วอัตลิตรงเนี้ยปุ๊บแล้วกินได้นะครับ โอ้ What this is ถ้าผมเล่นนิดนี้ กินปุ๊บปุ๊บถ้าเขากิน ผมเล่นตำแหน่งนี้ ชึบเขาเชื่อมนี่โอเค ผมก็เชื่อมตรงนี้ก่อนมันน่าจะนะ เฮ้ยตรงนี้ถ้ากับว่าสีดำแตกเป็นเสี่ยงๆแล้วนะ ตอนเนี้ยดำน่าจะ เสี่ยงๆแล้วอ่ะ ผมเข้ามาบุกได้แถมตัวของเม็ดนี้มีอันตรายถึงขั้นชีวิตเลย <laughs> ถึงขั้นชีวิตเลยนะ หนักแล้วหนักแล้วแบบนี้หนักแล้ว อันนี้เขาก็คิดหนักแล้วนะครับเขาเดินเร็วมากเลยนะ ขนาดผม เดินแล้วพูดไปนี่เขาไอ เวลา เพื่อนๆนะครับผมที่เป็นคิวทั้งหลายแหล่นะ แรกๆอ่ะเรายังมีพื้นฐานไม่แน่นนะครับถ้าอยากพัฒนานะครับเดินแล้วคิดก่อนถึงเกมนั้นน่ะมันจะใช้เวลานาน แต่ทุกครั้งที่เราเล่นเราจะเก่งขึ้นนะครับผมอันนี้ผมว่าเขาน่าจะตายแล้วล่ะ ไม่น่ารอดนะ นอกจากว่าเขาจะเล่นอย่างเงี้ยแล้วเขาขาย2 เม็ดอะนะอย่างเช่นเนี่ยผมเล่นอย่างนี้ได้ไหม What เอ้ยเขาขายเหรออุ้ยขายก้อนเบลเลอร์เลยนะน่ะ <laughs> เฮ้ย เอาจริงดิ ถ้าผมเชื่อมเล่นนี่ติ๊กติ๊ก เฮ้ยเขาขายก้อนเบลเลอร์เลยนะ ไม่ดีมั้ง ใช่ไหมผมเล่นนี่ก่อนเลย โอ้ใหญ่นะเนี่ย1 2 3 4 5 6 7โอ้7แต้มใหญ่มาก กะตีเหรอ กะตีเหรอ ตรงนี้ผมให้เขาทำอะไรหมดเลยก็ได้นะครับเพราะว่า เขามีตรงนี้ออกมาแล้วเราน่าจะปิดได้ไม่อยู่ละ1 2 3 4มา12นะ มา10แต้มผมก็ ถ้าเขาอยากทำอะไรก็ทำลายไปเลยนะครับ อย่าเพิ่งสังเกตนะถ้าเขาไม่รับตรงเนี้ยมันจะมีปัญหาในอนาคตนะครับ ถึงมันจะไม่มีปัญหานะครับแต่ว่าเราจะสามารถเดิน1เม็ดใน2ความหมายได้นะฮะเราอาจจะโจมตีตรงนี้แล้วสร้างพื้นที่ตรงนี้ขึ้นมาก็ได้นะครับ อันนี้ผมตัดแล้ว อันนี้ผมกำลังคิดอยู่ว่าผมจะขายดีไหมถ้าเล่นนี่เขาเล่นนี่ผมตัดนี่ ใช่ไหมแล้วก็กินตรงนี้กลับเล่นต่อออกมาแล้วนี่ใช่ไหม งั้นผมขายดีกว่า ให้เขาทำลายดีกว่านะครับเพราะว่าถ้าผมขายอ่ะ ผมมองว่าผมเสียเซนเต้นะครับ อย่างเงี้ยแล้วก็ต้องขายอย่างเงี้ยผมไม่ work นะฮะ ไหนๆเราได้พื้นที่นิดเดียวแล้วเราก็ขายไปเลยก็ได้มั้งแล้วสุดท้ายน่าจะจบเป็นเซนเต้เรานะฮะน่าจะจบเป็นเซนเต้ผม อือฮึ อือฮึอือฮึอือฮึ อ่าฮะ แล้วนี่เขาตัดตรงนี้โชะเราเล่นปิดตรงนี้ โอเค โอ้ผมกำลังคิดอยู่ผมจะตัดดีไหม ถ้าตัดบันไดล่ะ อ๋อโอเค ผมก็จะหนีออกมาแล้วก็เอาตรงนี้เป็นเน็ตแทนตรงนี้แทนนะฮะ น่าจะทำอะไรได้อ่ะเขาเอาตรงนี้มาเขาเหมือนจะขู่ตัดผมเนาะกับบริเวณนี้เนี่ยปุ๊บเล่นนี้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเชื่อมปุ๊บปุ๊บปุ๊บ อันนี้ก็อาจต้องรับก่อนนะครับ แต่จริงๆเรารับแบบห่างๆก็ได้เนาะ แบบว่าไม่ไปสะเทือนนะครับ อันนี้อาจจะสะเทือนนิดนึง ชิบชิบอัตลิชิบปุ๊บเป็นต่อตรงนี้ ต่อตรงนี้ปุ๊บ อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะว่ามันจะมีผลอะไรหรือเปล่าแต่จริงๆผมไม่ต้องรับก็ได้มั้งไม่เสียเส้นโอ้ แต่ผมกำลังนั่งอ่านตรงนี้เลยเนี่ยปั๊บปั๊บมันจะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าแล้วถ้าแยงเงี้ยจะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าอะไรเงี้ย จึ๊บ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 เนี่ยอย่างเงี้ยเขาตาย มาแล้วหมากมั่วมาแล้ว โอเครับก่อน ตัดชัวร์อย่างงี้ <laughs> มาทรงนี้ตัดชัวร์อุ้ยไม่ตัดด้วย เนื่องจากตรงนี้เขายังมีหมากที่อ่อนแออยู่มันเลยทำให้ผม ไม่ได้ซีเรียสนะครับก็ถ้าเขาจะตัดสู้อะไรมาเนี่ยผมก็อาจจะได้โจมตีก้อนนี้ด้วยในตัวนะครับ ถ้าเล่นตรงนี้เหรอตรงนี้ถ้าผมเชื่อมใช่ไหมเขาเบียดแน่นอนนะฮะ ถ้าเขาเพราะผมต่อออก อาจจะนะต่อลง เอาละโอเคเขาน่าจะให้รอดแล้ว วันนี้ผมน่าจะให้เขารอดแล้วโอ้ โอ้ เอ้ยแล้วเขาก็ไม่รอดง่ายๆด้วยนะ ก็ถือว่ายังเล่นหมากล้อมเป็นเนาะ <laughs> ก็แบบว่าลดแต้มนิดนึงก่อนนะครับแต่เนี่ยแต่เขาก็เดินเร็วมากนี่มัน100 กว่าเม็ดแล้วนะ บ้าบอจริงๆ แต่ตรงนี้ผมว่าผมทำให้เขาเป็นกลุ่มวีคได้อยู่นะ นะฮะเนี่ยเล่นอย่างเงี้ย เนี่ยผมว่าทำให้เขาเป็นกลุ่มวีคได้อยู่นะ นะ เขาจริงๆเขาน่าจะรับศาสตร์ตรงนี้นะครับอย่างน้อย2เม็ดอะปล่อยขายก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องช่วยมัน เพราะว่าเราช่วยไปอาจจะมีประโยชน์นะครับ จริงๆแค่เชฟอย่างเงี้ยเขาก็น่าจะรอดได้แล้วนะฮะผมอาจจะ มาดูตรงนี้หน่อย เขาอาจจะเล่นอย่างนี้ละมั้ง แต่ตรงนี้ผมว่าน่าจะมีปัญหานะผมว่านะ ตรงนี้ก็2เม็ดโดนหนีบนะครับแต่ตรงนี้ผมหั่น2ก็เดี๋ยวหาใช้ใน สร้างโครงสร้างพื้นที่ต่อตรงนี้แทนดีกว่า ตรงนี้เริ่มจะมีพิษสงแล้วนะ ตรงนี้อาจจะต่อออกมาธรรมดาพอนะครับต่อมาธรรมดาแล้วก็สร้างเชฟตรงนี้ขึ้นมา จะต่อจุ๊บ จุ๊บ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 อาจจะเล่นแค่นี้กระโดดไป อาจจะกระโดด อันนี้ก็อยู่ที่ว่าเขาจะเล่นยังไงนะ แต่ก็เขาก็จะทำให้กลุ่มวีกันนะแต่ว่าทีเนี้ยปัญหาคือเรื่องของตัดต่างหากนะครับที่ผมกังวลมากกว่านะครับ ถ้าผมกังวลเรื่องตัดผมอาจจะเล่นอ้าว what the what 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 ถ้าขอเล่นตรงนี้ what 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 ถ้าผมต่อลงปุ๊บเขาคือพยายามที่จะเชื่อมกันนะผมตัดให้แล้วเขาจะเชื่อมนะ ครับ ชึบ ถ้าผมต่อลงเราไอ้นี่กิน แล้วผมเบียดตรงนี้ชึบ ผมตัดตรงนี้ให้เขาเชื่อมเหรอ ให้เขาเชื่อมจะดีไหมอ่ะ ถ้าตัดตรงนี้ก็เล่นนี่เราเล่นนี่ชึบชึบ ผมว่านะผมไม่ยอมดีกว่าเพราะว่าถ้าเขาเชื่อมนี่ผมยังสามารถเล่นตรงนี้ได้เขาเชื่อมปิดนี่เลยนี่อ๋อตรงนี้มี1ห้องแล้วชัวร์ๆจริงๆผมตัดได้เลยนะอันนี้ค่อนข้างใหญ่นะฮะ โอ้อย่างนี้ เขาไม่ยอมให้ผมเชื่อมกันน่ะทำไมอ่ะ ตรงนี้ใหญ่นะ2เมตรอ่ะทำไมอ่ะ พี่น้อง <laughs> ใหญ่มากนะเนี่ย แต่เขาก็จะได้ตรงนี้เนาะอย่างน้อยก็มี1ห้องอะนะครับ ก็นะเห็นไหมเขาจะตัดจริงๆด้วย ถ้าเขาตัดผมคิดหมากไว้อยู่แล้ว ผมคิดหมากไว้อยู่แล้วนะครับเป็นลักษณะนี้ ผมจะช่วย2กลุ่มในเวลาเดียวกันนะครับแต่ว่าตรงนี้มันไม่น่ามีปัญหาอยู่แล้วนะฮะ ถ้าเล่นนี่หรอปึ๊บปึ๊บปึ๊บต่อลง ตรงนี้บันไดเป็นของเขาอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นผมจะไม่ได้เล่นเอาบันไดแล้วครับ นะครับแล้วผมก็ตรงนี้อาจจะเล่นต่อสักทีนึงไหม ต่อสักทีนึงถ้าเขาหนี ผมเล่นนี่เขาหยอดยา หยอดยา เอ้ยอาจจะได้อยู่นะถ้าเล่นนี่หรอ เขาหนีมาอย่างนี้ เฮ้ยได้นะ <laughs> เฮ้ยได้อยู่นะ โอเคแล้วผมก็ค่อยรักษาตรงนี้ครับ ถ้ากับว่าตรงนี้ผมก็ ตัดออกมาแล้วได้โจมตีเขาด้วยนะอันนี้โอเคนะเนี่ย ทำเป็นเล่นไป เอ้า เอ้ยอย่างนี้เขาน่าจะตายหรือเปล่าถ้าเล่นตรงนี้ชุบชับทึบทึบตัดตรงนี้เอ้ยตายเขาตายแล้วก้อนนี้เขาตายเฉยเลย ทำไมอ่ะ เขาควรจะก็ต้องเอาจุดใหญ่หรือว่าเขาขายหรอไม่น่ามั้งตรงนี้มันไม่น่าตึกตึกเล่นนี่ตัดไม่ได้ ตัดมาผมก็แค่ปักเสือ ไม่มีอะไรเลยนะฮะ ตรงนี้ตัดออกมาก็ไม่ได้มีอะไรนะ ตัดออกมาก็ไม่มีอะไร เพราะตรงนี้ผมกิน2เม็ดไปแล้วด้วยแข็งแรงแล้วด้วยอ่ะ ก้อนนี้เขาน่าจะตายโอเคเขาน่าจะสร้างรอดนะครับ อันนี้เขาขู่ตัดโชก็ต้องรับใช่ไหมฮะ ตรงนี้ตรงนี้จุดหนึ่งผมคิดว่านะ เม็ดนี้ไม่มีปัญหาครับตัดตรงนี้มาผมกิน1เม็ดเลย <laughs> โอ้ตะลิ เชื่อม เขาทำอะไรน่าจะทำอะไรไม่ได้นะฮะ อ๋อเขาจะต่อออกมาแล้วจะตัดแน่เลยนะครับนี่ผมก็ต้องต่อออกก่อนอยู่แล้ว เขาตัดมาก็ไม่ได้มีผลนะ เพราะว่าไอ้2เม็ดนี้มันตายอ่ะ2เม็ดนี้ตายผมก็แค่อัตลิออกมาแล้วก็แค่เชื่อมก็พอแล้วว่า เนี่ย เนี่ยแล้วผมก็แค่เชื่อมนะฮะ สุดท้ายเวลาเพื่อนๆเล่นนะครับเพื่อนๆต้องดูก่อนว่าเราแข็งแรงหรือเปล่านะเวลาเราจะปิดล้อมหรือโจมตีเขานะครับผมถ้าเราแข็งแรงโอ้โหเล่นง่ายสบายมากนะครับแต่ถ้าเราอ่อนแออยู่อ่ะมันจะมีปัญหาจุกจิกนู่นนี่นั่นเราไม่สามารถจะโจมตีหรือว่าฆ่าเขาได้เลย ปัญหาไหม เขาช่วยผมได้กิน2เม็ดนะครับแล้วก็กลายว่าตรงนี้ไม่มีปัญหาแล้วเท่ากับว่าตัดออกมาเนี่ยผมรู้สึกฉบะ แฮปปี้มากนะฮะอย่างนี้ก็ไม่น่ามีผลอะไรนะผมก็แค่กระโดดธรรมดาได้ อันนี้เขาน่าจะปิดล้อมปะ อะไรอย่างเงี้ยเนาะปุ๊บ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 อันนี้อย่างเงี้ย อันนี้ถ้าผมนี่ผมเล็งตรงนี้อยู่นะเขาสามารถเล่นได้งั้นผมก็ ลักตกกระโดดก่อนเลยกระโดดโจมตีด้านนี้ด้วยเล็งกับเม็ดนี้ด้วยนะฮะ โอ้กระแทก กระแทกอีกแล้ว ผมนี่เบื่อแม้หมากกระแทกจริงๆเลยนะ นี่ผมเล่น อีก ID ที่เป็น ID หลักนี่ผมก็เจอกระแทกนะเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ถ้าผมต่อเขาเล่นนี่เขาจะเล่นเม็ดนี้คอย ช่วยตรงนี้ปัญหา มันจะกลายเป็นเซนเต้ดิถ้าเล่นนี่เขาปิดนี่ ตัวนี้เป็นปัญหาอยู่ไหมอ่ะ ชึบชึบ โอ้โอโอ้โอ อ่ะ ต้องยอมให้เขาเชื่อมโอ้เอ้า เดี๋ยวนะทำไมอ่ะ ตอนแรกผมคิดว่าเขาจะใช้1เม็ดนี้เป็นประโยชน์โดยการที่จะต่อออกมา เอาอย่างนี้ผมก็ปิดล้อมดีครับแล้วก็ขู่ตัดเหมือนเดิม ตรงนี้ผมเขาน่าจะไม่ตายนะก็ทำอะไรอ่ะตึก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 ไม่ตายเขาฆ่าผมไม่ได้ ทำไมอ่ะอะไรเนี่ย ทำไมอ่ะปิดล้อมดิ จะตัดเหรอจะโจมตีก้อนนี้ผมเหรอยากยากนะ <laughs> ยากยากเลยนะอันนี้ผมขอพยายามแบบแอบโจมตีก่อนนะครับยังไงถือว่าถ้าเขาไปเชื่อมตรงนี้ผมก็ตรงนี้โอใหญ่อยู่ดี โอ้โหอันนี้ไม่น่าได้แล้วมั้ง ปิดอย่างนี้ได้เลย โชะโชะอัตลิตึ๊บตึ๊บติดนี่ปิด อ๋อไม่ได้เนาะ ต้องกินก่อนเนาะโอเคกินก็ได้ เอ้าอันนี้น่าจะตายแล้วล่ะถ้าอย่างนี้ เขาน่าจะตายแล้วอัตลิ อ่ะ อัตลิเลย ไหนเขาจะทำอะไร ไม่น่ามั้งเห็นไหมผม ก็เล็งเรื่องของแผนตัดตรงนี้อยู่เหมือนเดิมนะครับผม เขาเล่น ต้องบอกว่า หนึ่งคือหมากเขาก็ค่อนข้างกระจุกตัวเกินไปนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูข้อผิดพลาดของคิวกันนะฮะ เนี่ยเห็นไหมหมากเนี่ยเขาก็จุกตัวกันไปจริงๆแล้วอะตรงเนี้ยเขาควรจะต้องเน้นหมากให้ไวนะครับอาจจะเล่นมินิไปเลย หรือไม่ เม็ดเนี่ยไม่จำเป็นต้องเดินโจมตีนะครับ เพราะตรงเนี้ยต่อให้เขาจะมาบุกอะเราก็อาศัย ตรงนี้ในการเก็บแต้มเราถ้าเล่นนี่ปุ๊บเราก็ขยายเนี่ยเห็นไหม เราก็ยังได้พื้นที่บางส่วนนะครับแล้วก็การไม่ให้เขาได้พื้นที่บางส่วนเหมือนกันนะ ก็ประมาณนั้นแต่รูปนี้เอามาต่อให้เขารักษาตรงนี้เขาผมก็ยังบุกได้อยู่ดีนะครับ อันนี้ก็ค่อนข้างรีบบุกเกินไปอันนี้เขาเรียกว่าแข็งแรงสีดำแข็งแรงหมดแล้วอ่ะไอ้ขาวแข็งแรงหมดแล้วอ่ะเราควรจะเล่นจากข้างนอกเป็นหลักนะครับผมประมาณนี้เนาะ เล่นอะไรอย่างเงี้ยเป็นหลักน่าจะเกมน่าจะพอไหวนะเพราะตรงนี้ก็ยังมีปัญหาในการเข้าเขาเล่น เส้นใหญ่เกินไปนะครับ เห็นไหมจุดอ่อนปัญหาผมก็ทิ้งไว้อย่างนั้นนะไม่ได้ใส่ใจด้วยมันไม่ใส่ใจด้วยซ้ำนะฮะ เดี๋ยวสักวันหนึ่งเดี๋ยวผมก็ไปช่วยครับตรงนี้แต้มออกมานะครับผมอันนี้สีดำดูเหมือนจะใหญ่กว่านะครับ เพราะว่าเขาเข้ามาบุกพื้นที่เนาะและมีเขานับแต้มตรงนี้เป็นแต้มชัวร์เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูตรงที่มาบุกกันพอจุดตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยพื้นที่เห็นไหม มันจะต่างกันไม่เยอะนะครับแล้วแขมสีดำตรงเนี้ยก็มีพื้นที่เขาเรียกอะไรอ่ะ กลุ่มวีก้อนหนึ่งอ่ะที่ผมสามารถจะโจมตีได้นะครับผมอาจจะใช้ก้อนเนี้ยเป็นปัญหาที่หลังนะครับในเป็นจุดอ่อนนะ เนี่ยผมอาจจะอยากโจมตีเป็นนี้แหละนะครับผมมีกำแพงนะครับอย่างเช่นผมอาจจะเล่นเป็นนี้เขารับก่อนนะครับ เห็นไหมเล่นตรงนี้ขึ้นมานะครับเห็นไหมผมก็จะได้สร้างตรงนี้กลับคืนมาครับโจมตีด้วย ล้อมเขาไปตัวอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยนะครับ โอเคก็หวังว่าคลิปนี้นะครับผมจะเป็นประโยชน์นะครับกับคิวนะครับไม่มากก็น้อยนะใครที่ยังทำแบบนี้อยู่นะฮะ ปรับ mindset ตัวเองนะครับผมแล้วก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับไม่มากก็น้อย ถ้าใครชอบนะครับฝากกดไลค์ด้วยนะครับกด Subscribe อย่าลืมกดแชร์เป็นกำลังใจของเรานะครับและใครอยากสนับสนุนช่องเราก็ได้ที่เบอร์ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับครั้งนี้ก็ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ